ฮักไผก็ฮักจริงบ่เคยคิดสิทิ่มสิปา แต่บางเวลาคนก็ซาว่าน้องตอแหล หาว่ามัวผู้ทางทั้งที่น้องเป็นคนเคยแพ้ ถูกใครต่อใครรังแก ดอกมือหักแล้วเขาก็ไป อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเคยกลัวบ่ได้สัวที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจถ้าหากมือใด อายทิมน้องจังบ่เจ็บปานใดบ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความมักคราก่อนมันสอนให้เห็นก่อนสิฮักผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเคยกลัวบ่ได้สัวที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจถ้าหากมือใด อายทิมน้องจังบ่เจ็บปานใดบ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความฮักคราก่อนมันสอนให้เห็น ก่อนสิฮักผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน
ความวุ่นวายกำลังจะเริ่มขึ้น ความวุ่นวายกำลังจะเริ่มขึ้น ความวุ่นวายกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ โอ้ย กูคิดผิดคิดถูกเด้อ กูคิดผิดคิดถูกเด้อ โอ้ย เอ้า เร่งเข้าไปแล้วเหยียบไปแล้วแหกโค้งทันโค้งหรือเปล่าครับดอกนี้โอ้โหเบรกทันหรือเปล่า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 โอ้โหไปแล้วนี่โอ้โหลูกนี้ไปแล้วยิงยาวยิงยาวซ้าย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 โอ้โหขวาหรือยังซ้ายยังขวาหรือยังซ้ายด้วยเอาแล้วคอปเตอร์ยิงไปยิงไปหักโค้งหักโค้ง เบรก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 
เราไม่กลัวผีค่ะ เราเป็นคนแบบ
แล้ว
หายใจทั่วท้องหรือยังเป็นไงบ้าง
ไม่ทั่วท้องเลย
รีวิวให้แม่แม่ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
น่ากลัว จัดทั้งเรื่องแห่เข้าเดี๋ยวก่อนแห่เข้าเดี๋ยวก่อนแห่
เออ เป็นไงกังฟู
ธรรมดาครับ
โอ
น่าน่ากลัวกว่าธี่หยดอีก
้ หืม
น่ากลัวกว่าธี่หยดอีก
คอปเตอร์เป็นไงบ้างรีวิวดู
เฉยๆครับ
อุ้ย
พี่คอปเตอร์เฟียแต่ผมครับ
เอออะไรนะ
พี่คอปเตอร์กอดคนแค่นั้นแหละ
เออไอพี่คอปเตอร์ทำไง
ไปนอนเอ่อไปทำไปคุมกอด น้อง
ไหนทำท่าพี่คอปเตอร์
ก็เอ็นไปใส่กังฟู
ผมก็อยู่อย่างนี้แหละครับ
ไหน
ตาอีกแล้ว
เอาพักทำใจก่อนพักทำใจก่อน
เพลงนี้ขอมอบให้ แม่ๆที่กำลังอกหักอยู่นะคะ
ว่ามันถูกหลายคนอยู่ที่เอาขอเสียงคนอกหักหน่อยเร็ว หักอกเขาเขาหักอก
แต่ พี่ๆที่กำลังอกหักกูกับว่าปากหรอก
ไม่เอา
แม่ๆที่กำลังอกหักมานะ
จักเดียวเที่ยเครียดให้พ่อใหญ่อยู่เฮือน
ผู้หนึ่งนางเขี้ยวหมาก เฮ็ดจังไหนเหนียว
คิดแต่ว่าขนั้นมีใจให้เจ้าของ น้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเอง